ครับสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะที่ ปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ ที เอฟ ซี ก็เรียกร้องเนาะค่ะอยากได้แนวทางของปู่เพื่อนบ้านไปเพื่อนบ้านพรุ่งนี้เนาะค่ะวันนี้ตรงกับวันที่หกเนาะค่ะเมษายนสองห้าหกแปดพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เจ็ดวันจันทร์ที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกแปด หลังจากที่แอดได้ลงแนวทางเนาะค่ะของรัฐบาลไทยแล้วก็ ปู ปูคูขันก็ได้มาพูดแล้วเนาะค่ะมาเว้า ให้ เอฟ ซี ได้ยินได้ฟังกันเนาะ รับชมรับฟังปล่อยแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่สิบหก สอง สิบหกเมษายนสองห้าหกแปด ปูก็ได้พูดได้เอ่อได้เอาเสียงจริงแล้วค่ะเสียง จริงพูดจริง เว้าอยู่ในคลิป รัฐบาลไทยไปแล้วแต่ว่าแนวทางของเพื่อนบ้านลาวพัฒนาปูบอกว่า ให้เอามาเว้าเองเนาะค่ะให้มาพูดเองคือเก่าดเดอร์แอดโจสันปูว่าก็ขอกราบขอบคุณเนาะค่ะ ก่อนอื่นขอกราบขอบคุณ ขอกราบขอบบุญขอบคุณปูมากๆเนาะค่ะที่เมตตาให้แนวทาง ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวย ก็ หลังจากที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขของปูเข้า เข้ามาตั้งแต่วันที่สองเดือนสี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ สองเดือนสี่นะคะ เข้าที่ศูนย์เก้าเข้าศูนย์เก้าบนเนาะค่ะ วันที่สองเดือนสี่คือเข้าที่ศูนย์เก้าเห็นบ่กันนี่ นี่ค่ะ เข้าที่ศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ สองเดือนสี่มาศูนย์เก้าให้ล่างแต่ว่าไปบนอันนี้ต้องพิจารณาเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ก็ ใช้สติปัญญาตัวเองด้วยเด้อ งวดที่แล้วตำแหน่งนี้คือศูนย์เก้าออกบนนะคะไปบนตรงๆแล้วก็ งวดที่ผ่านมา อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ บัดนี้งวดวันที่สี่ที่ผ่านมา ปรากฏว่าปูให้สี่หาล่าง ออกสี่หาบนนะคะสี่ห้าบนเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมรับฟังใช้สติปัญญาตัวเองเนาะนะบ่แม่นว่าหายล่างเฮาสิเอาไปแต่ล่างอย่างเดียวเนาะเอาไปบนนำเนาะค่ะ นี่ แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน เอฟ ซี ก็ขอมาหลายเนาะค่ะ ขอแนวทางลาวปู่ด้วยนะแอดสั่นตามให้แน่เด้อสั่น ปู่ก็คือสิได้อ่านอยู่คอมเมนต์เนาะค่ะได้อ่านในคอมเมนต์แล้วล่ะมั้งค่ะ ปู่ก็รีบส่งมาให้เนาะค่ะ เพราะว่าเลขเข้าสองงวดติดแล้วปู่ก็อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนได้มีโชคมีลาภมีหมานนำกันเนาะ ปู่ว่าปู่ก็บ่อยากเฮ็ดให้ เอฟ ซี เสียเงินเสียทองเนาะค่ะเนาะเอา ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง ทางแอดก็เป็นสื่อกลางให้ ก็ เงินอยู่ในกระเป๋าก็ พิจารณาเบิ่งดีๆซะก่อนเด้อจังล่วงจังนั่นเนาะค่ะเนาะเอา คือสองงวดติดอยู่ตำแหน่งเดียวเนาะค่ะตำแหน่งตำแหน่งล่างเนาะไปบน แต่ว่างวดนี้ปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะปู่ก็ให้มาแล้วเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแอดจะ เขียนให้เนาะค่ะ ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเล็กๆน้อยๆของโจพารวย ให้เปิดค่าการมองเห็นคอมเมนต์มาหลายๆเด้อค่ะ จะได้เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ ของแท้ตัวหนังสือปู่ก็จะไม่เหมือนของคนอื่นเนาะค่ะ จะมีสี สีดำสีแดงสีน้ำเงินเนาะค่ะ สีน้ำตาลก็มี มีทุกสีเนาะค่ะอันนี้ของแท้เนาะค่ะของปู่เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ เอ้า สิเขียนไม้เอกให้เพิ่นอยู่เรื่อย บ่มีไม้เอกแล้วโอ้ยแอดก็ลืม แนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดเอา วันที่เจ็ดนะคะ วิ่งลูดเนาะค่ะวิ่งลูดบนเนาะ วิ่งลูดบนเนาะค่ะ แปดนะคะ จับคู่นะคะ ปูจับคู่ให้ มีก็มีเนาะค่ะเก้าแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าแปด ห้าแปด เจ็ดแปด สามแปด เอา อันนี้สิมาขีดได้อย่างอันนี้ เขียนไปเขียนมาคือเป็นอย่างสี่ละ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปด สามแปด หนึ่งแปดนะคะ แล้วก็มีห้าสามด้วยค่ะ วิ่งลูดล่างวิ่งลูดล่างเนาะค่ะ มีสาม กับห้าเนาะค่ะ ปูเน้นทั้งสองตัวเนาะค่ะเน้นทั้งสองตัว สังเกตดูจากขีดเส้นใต้เนาะค่ะ ขีดเส้นใต้ตัวไหนเน้นตัวนั้นเด้อ เอฟ ซี งวดนี้สังเกตเบิ่งปูเอาขึ้นทั้งบนหมดเลยเนาะค่ะ เอาขึ้นบนหมดเลย สงสัยปูให้ล่างมันไปออกบนไหมคะปูก็เลยเอาขึ้นบนเนาะ เลขวิ่งทั้งสองตัวเนาะค่ะน้ำหนักเท่ากัน สามกับห้าสังเกตดูขีดเส้นใต้เนาะค่ะแอดจะ ขีดเส้นใต้สีแดงให้เนาะค่ะ ใช้สติก่อนซื้ออ้าว ปู่สั่งมาว่าใช้สติก่อนซื้อเนาะค่ะ นี่เด้อเด็กแอดเขียนตัวใหญ่ๆให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตรวจดูก่อนเนาะวิ่งรูดแปดเก้าแปดห้าแปดเจ็ดแปด สามแปดหนึ่งแปดห้าสามห้าเจ็ด วิ่งรูดสามกับห้า ค่ะเอา แอดจะ ทวนให้ฟังเนาะค่ะ ปู่ขุขันธ์เนาะค่ะให้ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกแปดตรงกับวันจันทร์ พรุ่งนี้เนาะค่ะบนวิ่งรูดแปดเม็ดเดียวเนาะค่ะจับคู่มีเก้าแปดห้าแปดเจ็ดแปดสามแปดหนึ่งแปด แล้วก็ห้าสามห้าเจ็ดเน้นเน้นสามแปดหนึ่งแปด แล้วก็ห้าสามเนาะค่ะ วิ่งรูดล่างสามกับห้า สามกับห้าเนาะค่ะวิ่งรูดล่าง อันนี้คือ ปู่ส่งมาให้เนาะค่ะอันนี้คือ ที่ปู่ส่งมาให้เนาะ แคปเอาของปู่ก็ได้ค่ะเจ็ดเดือนสี่หกแปดวิ่งรูดแปดบน เก้าแปดห้าแปดเจ็ดแปดสามแปดหนึ่งแปดห้าแปด ห้าเจ็ด เน้นๆก็คือสามแปดกับหนึ่งแปดแล้วก็ห้าสามที่ปู่วงกลมใหม่ วิ่งรูดล่างก็มีสามกับห้าเนาะค่ะ วิ่งรูดล่างมีสามกับห้ากลับตัวด้วยขอให้โชคดีร่ำรวย ใช้สติก่อนซื้อเออปู่ก็เตือนมาอยู่เนาะค่ะ อย่าลืมกลับเด้อขอให้โชคดีร่ำรวยอวยพรมาด้วย ใช้สติก่อนซื้อเนาะค่ะ เตือนมาอยู่ให้ใช้สติก่อนซื้อนี่ค่ะ ของแท้เนาะค่ะที่ปู่ส่งมาให้ตัวหนังสือก็ จะมีหมึกหลายสีเนาะค่ะ ปนๆกันอะแคปไปเบิ้งเนาะค่ะ แอดลอกออกมาให้ตัวจะได้ใหญ่ขึ้นเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ ปู่บ่ได้หายไปไสดอกว่าซั่นปู่ว่าปู่กะสวดมนต์ภาวนาเนาะค่ะปฏิบัติธรรม ผู้ใดมีโชคมีลาภมีหมานก็อย่าลืมเด้อค่ะค่ะ ปู่อยากไปประเทศอินเดียเนาะค่ะอยากได้ไปจาริกสักครั้งหนึ่งเนาะค่ะ อยากไปปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาอยากจะไปเห็นสถานที่ตรัสรู้ปรินิพพาน ที่ประเทศอินเดีย ปู่ก็เลยว่าเออคันผู้ใดมีโชคมีลาภมีหมานก็อย่าลืมเนาะค่ะ ก็อย่าลืม ร่วมกับปู่ในเด้อ เอฟ ซี เด้อ ลืมร่วมบุญกับปู่นำแน่เด้อ เอฟ ซี เอาค่ะ ใครใครอยากอ่าช่วยเหลือปู่ด้วยค่ะกะแบ่งปันน้ำใจนะคะ ปู่อยากไปประเทศอินเดียกำลังเก็บปัจจัยที่จะค่าเครื่องบินไป จาริกไปปฏิบัติธรรมไป ตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนำใจให้ปู่นำแน่เนาะค่ะตามบัญชีตามนี้เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะใครกดให้ก็ให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ